สวัสดีครับกระแสข่าวดังมาแล้วครับ แท็กทีมฟาดคำสารภาพ คนบันเทิงลุกฮือฟาดเจ็บหลังโรเบิร์ตสารภาพทำแตงโมตกเรือ จากกรณีเมื่อวานนี้ 8 มีนาคม 65 พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เผยโรเบิร์ตยอมรับกับตำรวจขับเรือไม่เป็นแต่อยากลอง ทำให้ออกตัวกระชากทำให้แตงโมพลัดตกจากเรือทางกาบซ้ายหลังทำธุระส่วนตัวและพยายามลุกขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาทีจากพยานหลักฐานในขณะนี้แนวโน้มทางคดีเป็นการประมาททำให้ถึงแก่ความตายโดยยังไม่บ่งชี้ถึงการฆาตกรรม ท่ามกลางสังคมต่างแสดงความคิดเห็นส่วนตัวอย่างมากมายเช่นเดียวกับวงการบันเทิง ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้เช่นกันอย่างแนนนี่เกอร์ลี่บิลลี่ได้บอกว่านึกว่าจะมามุกไหนไปไม่ได้ไกลจริงๆวนไปวนมาที่เดิมนี่แหละ อ๋อมสกาวใจบอกว่าง่ายเนอะ แท็กพลันยูบอกว่าโยนผิดไปหาผีททท และมิ้นท์นวินดาแสดงอีโมจิโกรธรัวๆแต่อย่างไรก็ตามรอติดตามความคืบหน้าคดีตำรวจจะมีการสรุปคดีแตงโมศุกร์นี้ 11 มีนาคม 65 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ